สวัสดีครับ คันนี้เป็นรถ JEEP WAGONEER ปี 1971 นะครับ รถ จดทะเบียนถูกต้องเรียบร้อยนะฮะ แต่ภาษีขาดเกินแล้วฮะ เจ้าของ กลับดาวนาแม็กไปแล้วนะฮะ ไม่มีทายาทนะครับ ก็เลย จดทะเบียนใหม่ไม่ได้นะฮะ คันนี้นะฮะ เครื่องยนต์เป็น LD28 นะฮะ นิสสัน LD28 6สูบนะครับผม ช่วงล่างยังเป็นจี๊ปคานแข็งหน้าหลังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ แต่ผมใส่เกียร์ขับ2ไว้นะฮะ ไม่ได้ใส่เกียร์ขับ4นะฮะ นี่ครับฝาถังน้ำมันก็ยังหาไม่ได้นะฮะ รถขับ เล่นอยู่ปกตินะฮะ ขับใช้งานขับไปเที่ยว อยู่นะฮะคันนี้ รถจดทะเบียนปี 1971 นะครับ 2514 นะฮะ มีสำเนาทะเบียนให้นะฮะ เคยไปขอเจ้าของแล้ว ไม่มีทายาทนะฮะ ไม่ได้ทำใบจัดการมรดกนะฮะ ก็เลย แต่เก็บได้นะฮะ มีหลักฐาน อยู่ว่ารถคันนี้มีการจดทะเบียนถูกต้องนะฮะ จดเมื่อปี 2514 นะฮะ สำเนายังอยู่อะไรอยู่ครบนะฮะเลขตรงหมดเลยนะฮะ เลขเพจเลขอะไรตรงนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เลขเพจอยู่ตรงนี้นะฮะ ภายในคอนโซลหน้าเดิมนะฮะพวงมาลัยอะไรแต่ผมเก็บเบาะ เก็บหลังคาแล้วนะฮะ คันนี้ทำเสร็จตั้งนานแล้วนะฮะ ว่าจะทำต่อ แต่เบื่อๆแล้วก็เลย ขายให้ลูกค้าไปสภาพนี้ดีกว่านะฮะ ก็ใช้งานขับได้แล้วนะฮะ ขับได้เบรกดีอะไรดีเลยฮะ ผม ต่อพรบวิ่งอยู่นะฮะ มีสำเนาทะเบียนอยู่นะฮะ ฝาท้ายนี่เปิดไม่ได้แล้วนะฮะ ผมปิดตายไปแล้วกลไกมันชำรุดนะฮะ นี่นะฮะ ไว้ขับเล่นนะฮะ จอดโชว์ขับเล่น Wagoneer นะฮะ รถ ใช้งานสมบุกสมบันนะฮะ สตาร์ทยากหน่อยนะฮะ แบตมันอ่อน ผมลองสตาร์ทดูนะฮะ ไม่รู้ติดหรือเปล่า ไม่ติดแล้วนะฮะ เปิดเครื่องให้ดูนะฮะ แต่รถขับได้นะฮะ ยืนยันว่าผมขับ นี่ก็เพิ่งขับมาจากร้านล้างรถนะฮะ ดูช่วงล่างนะ นี่นะครับผม เปิดเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้นะฮะ รถจี๊ปที่กำลังทำอยู่ นี่นะครับนิสสัน LD28 นะฮะ 6 สูบนะครับ รถผมทำงาน เอ้ยไม่ใช่นะฮะทำให้ใช้งานได้ ปกตินะฮะ แบตเตอรี่ก็ใหม่นะฮะ นี่นะครับทำพรบนะฮะ ภาษี ขาดเกินละจดใหม่ไม่ได้นะฮะเจ้าของไม่มีใบจัดการมรดกให้นะฮะ JEEP WAGONEER ปี 2514 หรือปี 1971 นะครับ เครื่องยนต์นิสสัน 6 สูบ LD28 ขับได้พร้อมใช้งานครับ